อยู่นี่มันก็ไม่หยุดได้ยั้งว่าโดดน้ำโดดท่า
พี่น้องชาวรังนกของเราได้ร่วมด้วยช่วยกันเตรียมงานงานนี้นะให้พี่น้องชาวรังนก
ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรครับ ครับ
ทบก็มีการคำนวณมีการคาดการณ์ว่าในที่สุดแล้วจังหวัด ก็บังเอิญว่าจังหวะตรงนั้นนะครับเป็นจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลพอดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามช่วงที่ผมทำหน้าที่
ถ้าคุณลงไปเยอะๆนี่ มันจะเบียดเสียดสีกันนะครับ
สิ่งของของ ที่ฝากให้มูลนิธิแก้วทองมา ให้แก่พี่น้องประชาชนและอีกครั้งหนึ่งณโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านท่านได้พบปะแล้วก็ปราศัยกับพี่น้อง
พี่น้องชาวพิจิตรที่เคารพรักครับ วันนี้ผมและคณะของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเดินทางมาด้วยความห่วงใยโลกนะครับ สสพิษณุโลกเหมือนกันนะครับนครราชสีมาท่วมที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันทางนี้นราพัฒน์แก้วทองครับ
ท่านสจ ท่านสาธารณสุขนะ ทางนี้นั่งอยู่ก่อนนะนั่งอยู่ก่อนและเดี๋ยวทางท่านผู้ใหญ่บ้านจะได้ดำเนินการในการมอบกันต่อไปนะครับ ที่จะไปทำหน้าที่ นะดูแลพี่น้องประชาชนของเราที่จะไปทำหน้าที่ นะดูแลพี่น้องประชาชนของเราโดยเฉพาะครัวเรือนละ ห้าพัน บาทน้ำท่วมนะฮะส่วนต่างค่า
คือเรื่องของโครงการนี้มันมีการศึกษามาหลายครั้งนะครับแล้วก็มีทั้งผลกระทบในทางบวกทางลบ แล้วก็ระยะหลังก็ต้องยอมรับครับว่าโครงการขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีผลกระทบและก็มีต้นทุนทางด้านอื่นพอสมควรเพราะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเขาเคยทำเป็นทางเลือกก็คือว่าการบริหารจัดการเนี่ยอาจจะต้องปรับไปลักษณะของเป็นโครงการขนาดกลางขนาดเล็กมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่กำลัง ควรจะต้องมีการมาทบทวนพิจารณากันในลักษณะนั้นมากกว่า